เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Kingdom Reborn นะฮะสำหรับใครที่สนใจและอยากจะดูใน part แรกเนี่ย สามารถกดลิงก์ใต้คลิปดูเป็นแบบ เพลลิสต์ ได้เลยนะครับสำหรับเมืองนี้นะฮะ คุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่า คนไม่มีบ้านอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย คือเมืองเนี้ยใน part ที่แล้วเนี่ย ผมลองทำเมืองที่เป็นแบบว่าคล้ายๆกับเมืองแรงงานทาสขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมผลลัพธ์นะฮะคุณผู้ชมคืออยากจะบอกว่าโคตรดีเลยครับ คือเขาไม่จำเป็นต้องมีบ้านอยู่ก็ได้เว้ยคนพวกนี้นะครับ การที่จะทำให้เป็นเมืองทาสได้เนี่ย เราต้องใส่การ์ดแรงงานทาสนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็อาจจะต้องใส่การ์ดล็อกดาวน์ไว้ด้วย คือเราจะต้องทำเป็นเมืองปิดไว้คุณผู้ชม ไม่ให้แรงงานคนที่แบบเขาไม่อยากอยู่ในเมืองเนี่ยออกจากเมืองไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้แถมหน่อยก็คือใส่การ์ดคุมกำเนิดไป ผมไม่อยากให้มีเด็กเกิดในเมืองนี้นะครับ แต่ว่าในเมืองนี้ก็อาจจะมีเด็กมาบ้างนะครับ ก็คือเรามีสำนักงานที่แบบว่าคอยเรียกคนเข้ามาในเมืองอะ เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อสำนักงานนี้ได้ไหมเปลี่ยนเป็นแบบสำนักงานค้าทาสอะทุกคน <laughs> หาคนก็มาเป็นทาสนะฮะทุกคน แล้วก็เมืองนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมจะไปเอาแรงงานนะครับมาจากอีกเมืองหนึ่งซึ่งเอ่อรู้สึกว่าเมืองการเกษตรเนี่ยตอนนี้ผมขยายเพิ่มขึ้นมาทางขวานะครับ ก็มีตรงจุดเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยแบบที่ผมอยากจะทำใหม่นะฮะคุณผู้ชมคือผมจะทำรางน้ำแบบนี้ไว้ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าแบบตรงช่วงนี้มันแปลกๆใช่ไหมที่จริงอ่ะตรงนี้มันจะเป็นถนนมาก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นถนนนะครับเอออยากจะแบบขยับรางน้ำลงมาหนึ่งช่องและทีเนี้ยพื้นที่ในการก่อสร้างตรงช่วงตรงกลางเนี้ยมันจะเยอะขึ้นนะฮะเห็นไหมว่ามันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ในหนึ่งล็อกเนี่ยผมกะว่าจะทำบ้านทั้งหมดหกหลังไว้แล้วก็กะว่าจะทำเป็นล็อกคู่นะฮะคุณผู้ชมแบบเอ่อสี่เหลี่ยมตรงนี้หนึ่งอันกะตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็ให้บ้านอยู่ฝั่งซ้ายหกหลังแล้วก็ฝั่งขวาหกหลังส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นโรงงานแบบนี้เลยเว้ยส่วนดีไซน์เหรอผมไม่แก้แล้วแล้วกันนะ <laughs> คุณผู้ชมมันเยอะอะถ้าเกิดว่าจะแก้กลับเอ่อย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าแบบไม่มีคนทำฟาร์มเลยอะน่าจะเป็นเพราะว่าเมืองผมเอ่อคนมันหายไปหมดอะ นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> หายไปหมดยังไงวะเนี่ยดูดิ คนขึ้นมาเป็นแปดร้อยคนแล้วนี่หว่าคือเมืองนี้คนมันหายไปเยอะนะครับเนื่องจากแบบว่าบ้านมันแบบ downgrade ลงมานะฮะเหลือห้าคนเพราะว่าแบบสินค้ามีค่าผมมันมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะทุกคนมันไม่ค่อยพออ่ะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปดึงคนมาจากเมืองทาสแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเมืองทาสใช่ไหมมีผู้ใหญ่ตั้งร้อยสิบกว่า ดึงมาเพิ่มสักหกสิบจะเป็นอะไรไป ดึงมาเลยผู้ใหญ่หกสิบคน <laughs> ผมดึงมาให้หมดเลยดีกว่าแล้วก็เด็กส่วนเกินเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเด็กไปอยู่เมืองเมืองนี้แล้วกันนะฮะเมืองแบบแรงงานทาสนะครับให้แบบเด็กไปเติบโตใช้ชีวิตที่นี่นะฮะทุกคน ร้อยหกสิบใช่ปะ ส่งไปเลยร้อยหกสิบคนแต่เหมือนจะมีคนแบบ แอบนะฮะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ไปทุกคนนะครับเวลาเรากดเนี่ยก็อาจจะต้องแบบมากดซ้ำๆบ่อยๆหน่อยมีคนแบบหลบเลี่ยงนะฮะที่จะโดนจับตัวมายังเมืองนี้โอเคเด็กมาแล้วนะครับเด็กมาเยอะเลยก็เดี๋ยวให้เด็กมาเติบโตใช้แรงงานที่นี่เหมือนมาแบบมาฝึกงานนะทุกคน <laughs> แล้วพอโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวโดนโดนย้ายไปแบบไปเมืองอื่นไว้ทุกคน นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพของการ <laughs> ย้ายเมืองนะฮะ นี่ไงมีการขนของมาด้วย เออ มันไม่ใช่แบบ เออ อยู่ดีๆคนก็ว้าไปนะฮะ ต้องเดินทางมาด้วยนะครับ แล้วแบบนี้จะหิวกันหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆเดินทางมา อุ้ยหิวด้วยนะเนี่ย ทุกคน ถ้าเกิดว่าเดินทางไกลไปผมว่าอาจจะแบบ อาจจะตายก็ได้นะ อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คือเหตุผลที่ เอ่อ ไม่สามารถสร้างเมืองห่างกันได้เยอะๆเว้ยคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีการแบบว่าต้องลากของมาด้วยเว้ย ถ้ามันไกลไป เขาจะแตกตุยไง เอาละครับทุกคนครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตของเมืองแห่งการเกษตรเนาะ จริงๆก็จะไม่มีอะไรมากครับ มีที่เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะฮะคุณผู้ชมก็คือแอบมาเผาถ่านตรงนี้เว้ย จริงๆแล้วเราสามารถลดมลพิษได้นะเว้ย ในการแบบเผาถ่านเนี่ย ด้วยการเลิกเผาถ่านเว้ย แล้วไปขุดถ่านในเหมืองเอาแทนนะครับ การขุดถ่านเนี่ยก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็จะได้ประหยัดไม้ด้วยเว้ย โอเค ก็มีเท่านี้ฮะสำหรับเมืองการเกษตรเนาะที่อัปเดตขึ้นมานะครับ ส่วนเมืองพีต้าเนี่ยผมบอกเลยว่า นี่นี่คือแบบ สวนที่ผมแบบพึงพอใจมากครับสำหรับเอ่อสำหรับโซนนี้นะครับ ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ นะ ในนี้ก็จะมีบ้านทั้งหมด สิบ หลังนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูประชากรหน่อย อุ้ยประชากรมีทั้งคนเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาลเลยอะ แล้วก็มีเด็กเพิ่มขึ้นมา อาหารผมจะพอเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวขอดูอาหารหน่อยครับ อาหารผม เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเหมือนอาหารจะลดลงมาว่ะเนี่ยเห็นไหม เออแต่ว่ามีสต็อกไว้อยู่นะครับ มีสต็อกไว้เยอะอาจจะแบบไม่เป็นไรนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับโซนนี้แบบผมแบบเอ่อพึงพอใจมากเลย <laughs> สวยสวยสุดแล้วถ้าเทียบกับไอ้ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ดูดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโซนเนี้ยห้าสิบคูณห้าสิบโซนนี้นะฮะแบบเออหน้าตาแบบไม่สวยเลยอ่ะแล้วก็ไอ้โซนพีต้าเนี่ยทุกคนอ่าผมจัดให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับในเมืองนี้คนเยอะมากเลยครับอาจจะแบบดูกระตุกหน่อยนะฮะแล้วก็โรงพีต้าผมมีหกโรงใช่ไหมหกโรงข้างล่างแล้วก็มีเสริมไว้ข้างบนอีกสองโรงซึ่งปิดไว้นะฮะสองโรงข้างบนก็หนึ่งโรงเนี่ยผมใส่การ์ดแรงจูงใจเดี๋ยวผมพอให้ดูนะครับ เก้าร้อยแปดสิบใช่ไหมถ้าผมถอดการ์ดแรงจูงใจออกไปหนึ่งใบ เหลือแปดร้อยสี่สิบถอดอีกหนึ่งใบ เหลือเจ็ดร้อยคือการ์ดแรงจูงใจเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับคือแบบประสิทธิภาพ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมข้างบนน่ะถ้าผมลดออกไปอ่ะเหลือสามร้อยสิบหกเลยนี่คือผลลัพธ์ของการ์ดแรงจูงใจนะเว้ยในหมู่บ้านที่มีความสุขอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับคือแบบโคตรสุดยอดอ่ะคุณดูบ้านผมดิสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะ คือความสุขบ้านโคตรเยอะอ่ะเออมันฉุดทุกอย่างขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มอาหารให้มันหลากหลายขึ้นได้นะครับเปอร์เซ็นต์ไอความสุขเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยซึ่งไอความหลากหลายของอาหารเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูเลยครับ ความหลากหลายของอาหารนี่ผมสั่งไว้อยู่ เนี่ยผม list รายการอาหารทั้งหมดมาเว้ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี้ยเอออาหารทุกประเภทเลยครับแต่ว่าผมก็พยายามที่จะสั่งซื้อให้ได้แบบครบทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันมันเหมือนมันสั่งซื้อไม่ไหวอ่ะคนมันกินกันเยอะเกินอะ นี่ขนาดผมสั่งมาเยอะมากนะอาจจะต้องลดจำนวนก่อนนะทุกคนแบบอ่าอาจจะเหลืออันละแบบสองร้อยอ่ะสองร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นทุกอย่างเลยอาจจะต้องคอยแบบเออทยอยเพิ่มอันนี้มาฮะไออาคารเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมไออาคารบริษัทพาณิชย์อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะสั่งของมาได้มากขึ้นไว้ทุกคน ผมอะสามารถอัพอันนี้ได้ด้วยเว้ย New Order อันนี้นะครับทำให้ Town Hall เนี่ยใส่ได้อีกสล็อตนะฮะแต่ว่า อันนี้ถ้าเกิดเอ้ยอันนี้ก็ดีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงบ่มไวน์อันนี้น่าสนใจนะครับทุกคนแล้วก็อัพอันนี้เลย เทคโนโลยีอุตสาหกรรมนี้ก็ดีนะครับ ทำให้โรงงานพีต้าเบเกอรี่ผมทำงานได้ดีขึ้นมากอันนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับว่าผลิตได้เท่าไหร่ละเดี๋ยวลงมาดูโรงงานพีต้า แตะหลักพันเลยเว้ยทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอุ้ยสุดยอดเลยอ่ะคือแบบทำหนึ่งครั้งได้ หนึ่งพัน เนี่ย มันมีอาคารหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องทรายเลยครับเพราะว่าแก้วเรายังไม่ได้ทำเลยใช่ไหม โรงผลิตเครื่องแก้วคือถ้าเกิดว่าจะแบบข้ามโรงผลิตเครื่องแก้วนี้ไปเลยแล้วเราสั่งมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันแบบว่ามันใช้เงินเยอะเกินไปนะครับแก้วมันใช้เยอะมากเดี๋ยวผมขึ้นมาสร้างข้างบนนี้ดีกว่านะครับข้างบนเนี้ยเอ่อตรงเนี้ยน่าสนใจนะครับในเมืองไม้ของเราก็ตรงนี้มีสองอย่างนะครับก็คือโรงกระดาษที่ผมอยากสร้างให้อยู่ริมน้ำตรงนี้เดี๋ยวนะสร้างได้ปะเนี่ยอุ้ยได้อยู่ทุกคน โรงกระดาษเอามีสักสี่โรงไหมทุกคนสี่โรงผมว่าน่าจะพอแล้วนะอ่าไว้สี่โรงแล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องมีไอ้นี้ด้วยครับเกี่ยวกับทรายใช่ไหมทุกคนทรายเนี่ยก็น่าจะต้องอยู่ริมน้ำป่ะนี่ไงทรายก็ต้องอยู่ริมน้ำเหมือนกันฮะทุกคนเดี๋ยวซื้อตรงนี้ก็ได้แล้วก็สร้างแบบเอ่อเหมือง ทราย ไว้ตรงนี้เลยให้อยู่ริมน้ำนะฮะ เอาสักสี่โรงเหมือนกันน่ะ สี่โรงนะครับทุกคน นี่แบบนี้เลยให้อยู่ติดๆกัน ไม่ต้องสร้างแปดโรงแล้วผมรู้สึกว่าแปดโรงบางทีมัน มันเยอะเกินไปอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเชื่อมถนนให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ตรงจุดนี้อาจจะทำตลาดไว้นะครับ อ่าตลาดอยู่จุดนี้เลยและบ้านใช่ไหมทุกคน บ้านก็คงต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะแต่ว่าอยู่ใกล้เกินไปก็ ไม่ได้อีกก็ต้องเหยียบลงมาหน่อยทุกคนอาจจะต้องมาอยู่ประมาณ ช่วง ช่วงตรงนี้แล้วกันด้านหลังนี้นะครับ ก็เหมืองทรายเนี่ยมันมีอัปเกรดเพิ่มคนงานไหม เออเหมือนไม่มีนะครับใช้คนงานโอ้โหเจ็ดคนบ้าไปแล้วใช้เจ็ดคนเลยเหรอ อัปเกรดก่อนดีกว่าทุกคนแล้วก็ผมมีการ์ดนี้เยอะครับคัมภีร์เพิ่มผลผลิตใส่เข้าไปเลยฮะแหมผมจะบอกว่าผมสามารถสร้างคัมภีร์เพิ่มผลผลิตได้แล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าแบบผม สร้างยังไง เมืองนี้ต้องใช้คนนี่หว่าทุกคน ก็คิดซะว่าอันนี้บ้านหนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง สี่หลัง ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลังนะฮะทุกคน ก็สร้างมาให้ครบแปดหลัง <laughs> แปดหลังเลยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ได้อยู่เนี่ย เออ รู้สึกว่าห่างจาก เอ่อ ท่าทรายตรงนี้พอสมควรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ข้างบนอีกสักหนึ่งหลังตรงช่วงนี้ อ่า ได้แล้วครับทุกคน แบบนี้ก็ใกล้ที่ทำงานอยู่นะฮะ ปริมาณบ้านเนี่ยก็อาจจะเกินมาบ้างนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมรับผู้อพยพมาจากเมืองทาสแล้วดีกว่า ผู้ใหญ่เอามาแบบ ยี่สิบห้า คน ยี่สิบห้า คนเลยแล้วกันนะฮะ เมืองทาสเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีคนเหลือแล้วนะฮะ <laughs> ก็ปล่อยไปแล้วกัน เมืองทาสส่วนใหญ่ขุดหินเนี่ยขุดเพชรนะครับ ถือว่าแบบเป็นการปลดปล่อยทาสเนาะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพอเขาทำทรายได้เลยใช่ไหม อ๋อ มันมีนี้ด้วยนี่หว่าทุกคน เนี่ยโรงผลิตแก้วอ่ะ ผมยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ ได้ advance มาแล้วนะครับ ก็ advance หน้าตาประมาณนี้ ให้อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงขุดทรายเลยก็ได้นะครับ ผมทำโรงเดียวก็พอไหม หรือไม่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกฮะทุกคน แล้วก็ปิดการทำงานไว้ โรงหนึ่งถ้าเกิดว่ากดอัพ ใช้ สองหมื่นสี่พัน เลยเหรอ <laughs> แพงไปปะ อ่ะ กดมาเลยนะฮะทุกคน โรงอื่นนะครับ ทำแค่โรงเดียวก็พอตรงนี้นะครับ แล้วก็มันใช้ถ่านด้วยว่ะทุกคน เดี๋ยวใส่การ์ดคัมภีร์เพิ่มผลผลิตไป ปรับเวลาให้เรียบร้อย ปรับเวลาให้หมด ทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เพิ่มเงินให้เลยครับ โอเค อาจจะต้องเพิ่มบ้านอีกนะฮะทุกคน เพราะว่าคนทำแก้วเนี่ยมันใช้เยอะนะครับ น่าจะประมาณนี้ได้ป่ะไม่รู้นะทุกคน อ่ะ เมืองนี้อาจจะไม่ได้เน้นความน่าอยู่นะครับ ความสุขเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม setting ตัวกระดาษไว้แล้วกัน กำหนดเป้าหมายไว้ที่สัก ห้าพัน นะฮะทุกคน แล้วก็จุดนี้ทำโกดังขนาดใหญ่ไว้เลยไหม ถ้าเกิดว่ามีโกดังขนาดใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดเนี่ย ให้คนเอาของทุกอย่างเนี่ยมาเก็บไว้แถวนี้น่าจะสะดวกนะฮะคุณผู้ชม อ่ะ ปล่อยรอสร้างไปนะฮะ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเขาบ่นวะคุณผู้ชม คืออาหารผมสั่งไว้ สามพัน นะเป็นขนมปังพีต้านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น ห้าพัน แล้ว เออ หรือว่าเมืองแบบขนมปังพีต้ามัน เออ ขนมปังมันหมดวะทุกคน มันก็มีอยู่นะฮะคุณผู้ชม เมืองเนี้ยขนมปังพีต้ามีตั้ง สามหมื่น กว่า แสดงว่าอาหารที่ต้องสต็อกในเมืองข้างบนตรงนี้เรานะครับ คือคนมันเพิ่มขึ้นมาเยอะไง อาจจะต้องเอามาสต็อกแบบหมื่นหนึ่งแล้วทุกคน ตอนแรก สามพัน ใช่ไหม เปลี่ยนเป็นหมื่นเลยดีกว่า เอามาสต็อกไว้หน่อยนะครับ แล้วทีนี้คนผมจะตายหมดไง เอ่อ ถ้าแบบไม่รีบไปเอาอาหารมานะครับ ไอ้ ไอ้รถม้าอยู่ไหน กำลังกลับมาแล้ว นี่ไง หยิบมา สามพัน น่ะ รอบหน้าไปเอามาเพิ่มเลย <laughs> รอบนี้แบบกลับมาแล้วเนาะ สั่งใหม่ครับ ออเดอร์ใหม่ เนี่ยเดี๋ยวพอผมเอาไปแบบเอาไปส่งใช่ไหมคนก็น่าจะแบบเอ่อวิ่งวิ่งกรูกันมาทั้งเมืองเลยเว้ย มากินขนมปังกัน มาแล้วครับขนมปัง มากันเลยเร็วมาเร็ว รอตายแล้วครับ นี่ครับมีขนมปังกิน เอ่อขนมปัง ลดโคตรเร็วอ่ะเหลือ สองพัน แล้วว่ะ เหลือ พันเก้าร้อย พันแปดร้อย เดี๋ยวคนมันกินอะไรกันขนาดนี้ ไม่ได้การแล้วฮะคุณผู้ชมอาจจะต้องคอยเฝ้าระวังนะฮะว่าอาหารเราจะหมดเมื่อไหร่ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้แรงงานผมกลับมาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับเมืองการเกษตรเนี่ยก่อนหน้านี้แรงงานมันหมดไปเว้ยคุณผู้ชมพอเมืองเราใหญ่ขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องการไอ้สำนักงานนี้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะฮะเป็นเงาตามตัวนี่เลย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วอันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดว่ะเมืองนี้ไม่มีอิฐนะฮะ เหมือนผมไม่ได้สั่งอิฐมาจากอีกเมืองนึงนะฮะ เอ่อใน part ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าแบบผมจะโละโซนที่มันเป็นโรงงานแบบมั่วๆตรงนี้ออกไปหมดเลยใช่ไหมคุณผู้ชมคือผมอะขึ้นไปสร้างที่ เดี๋ยวนะไอ้นี่มาอีกแล้ว ขัดขวางการบริหารประเทศเราเหลือเกินเนี่ยผมขึ้นมาสร้างตรงนี้หมดเลยนะครับให้มาอยู่ชั่วคราวนะทุกคนอันนี้ก็เป็นโรงปั้นหม้อใช่ไหมโรงปั้นหม้อขั้นสูงอันนี้เป็นโรงเบียร์ขั้นสูงนะครับเออแล้วก็มีโรงเฟอร์นิเจอร์ด้วยเห็นไหมทุกคนแล้วก็โรงอิฐก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่ไงเห็นไหมพวกนี้มันใช้กระจกนะครับใช้กระจกในการอัปเกรดขึ้นไปอีกยุคหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ก็บอกเลยว่าต้องรออีกเมืองนึงเนี่ยผลิตกระจกให้ได้ก่อนส่วนตรงนี้เหรอตรงนี้เป็น โรงบ่มไวน์ไว้ทุกคนโรงบ่มไวน์ขั้นสูงอะโรงโคตรใหญ่อะดูดิ โรงใหญ่มากอะอันนี้แบบเพิ่งเคยสร้างเลยเนี่ยปกติแบบเอ่อไม่เคยสร้างโรงบ่มไวน์มาก่อนเลยเว้ยตอนแรกผมเห็นขนาดใหญ่แบบเนี้ยเฮ้ยมันจะใช้สักแบบสามสิบคนหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะฮะใช้แค่สิบหกคนนะ ก็เอ่อผลิตได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โห list รายการของผมแบบ อาหารเนี่ยผมเยอะมากเลยว่ะ สินค้ามีค่าเนี่ยร่วงลงไปอยู่ข้างล่างเลยฮะแล้วเดี๋ยวนะเฟอร์นิเจอร์ เก้าพัน เดี๋ยวก่อน <laughs> เฟอร์นิเจอร์ เก้าพัน เฮ้ยมันมันเยอะเกินไปแล้วเฟอร์นิเจอร์เอ่อ ผมว่านะทุกคนไอ้โรงไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดทุกโรงแล้วแต่ว่าผมไม่ติ๊กดาวไว้นะครับอ่าไม่ติ๊กดาวใส่การ์ดแรงจูงใจไว้ด้วยเดี๋ยวมาตามอัปเกรดไอ้พวกนี้ให้หมดเลย และเดี๋ยว เงินผมหมด ชิบหายแล้วทุกคนเงินผมหมด แล้วก็อาจจะใช้วิธีการแบบนี้ดีกว่าฮะทุกคนคือเราจะแบ่งขายเฟอร์นิเจอร์ไปบ้างนะครับอย่างเช่นปีละเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้มันเพิ่มมาคือตั้งเป็นบริษัทลูกให้หมดเลย นี่ไงปีนี้อาจจะขายเฟอร์นิเจอร์ก่อนทุกคน <laughs> ขายแบบเต็มพิกัดเลยดีกว่าเอ่อหกพันได้ปะเนี่ยทุกคน ขายไปเลย เดี๋ยวดูราคาเฟอร์นิเจอร์นะครับพอสิ้นสุดฤดูหนาวปุ๊บ นี่ครับราคานี้ตกฮวบเลยว่ะ ดิ่งลงเหวเลยราคาเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผลิตได้เกินมาก็ ค่อยขายไงทุกคนประมาณนั้นแหละและทีนี้นะฮะคุณผู้ชมคือผมสังเกตเห็นได้ว่าแป้งเนี่ยตอนแรกผมมี ห้าหมื่น อันเว้ยแต่ตอนนี้เหลือ สี่หมื่นสองพัน แสดงว่า เออผมต้องไปเพิ่มกังหันลมเว้ยกังหันลมไม่พอเว้ยทุกคน แต่ว่าผมเพิ่มมาแล้วนะครับตอนแรกมันน้อยกว่านี้นะครับเออแล้วก็คนเริ่มกลับมาทำกังหันลมกันเพิ่มแล้วและแถมกังหันลมเนี่ยยังอัปเกรดอันนี้ได้อีกนะครับใช้แก้วในการอัปเกรดแต่ว่าต้องรอเมืองข้างบนก่อนนะครับเขาผลิตแก้วขึ้นมาตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเมืองผมใหญ่เนี่ยเห็นไหม คนเขาก็เก็บข้าวกันทันนะครับข้างล่างเนี่ย แต่ไม่มีคนแบบมาช่วยเก็บในในแปลงนาเลยว่ะอ๋อมีอยู่มีอยู่นี่ไงมีอยู่นะฮะ ช่วยกันเก็บอยู่ นี่กลางฤดูใบไม้ร่วงนะ โอ้เห็นปะทุกคนเก็บหมดทุกแปลงเนี่ยเรียบร้อย ไม่มีแปลงไหนช้าเนี่ยข้างล่างเก็บเรียบเลยฮะทุกคนเห็นปะ เออผมรู้สึกว่าแบบเออไอผังเมืองอันเนี้ยรู้สึกว่าแบบเออมันดีมากเลยนะก็เออยังคิดแบบที่มันดีกว่านี้ไม่ออกเลยครับ <laughs> มันอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้แล้วก็มีการ์ดหนึ่งนะฮะทุกคนผมรู้สึกว่าผมอยากจะซื้อมาเว้ย เออเป็นศูนย์เพาะพันธุ์กัญชา เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัญชากันไว้ทุกคน <laughs> แล้วก็มีดอกทิวลิปนะฮะเล็งๆเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันมีฟาร์มทิวลิปอยู่นะครับอาจจะไป โดตรงนี้ได้ นี่กดตรงนี้มาเลย เราก็จะได้การ์ดทิวลิปมาปะไงได้มาแล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อเลยฮะสี่หมื่นและทีนี้ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปลูกกัญชากันก็เอ่อเอาตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้นะฮะสร้างด่วน สี่พัน ก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟาร์มข้างล่างนี้ฟาร์มหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาฟาร์มเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้งครับ ข้าวเนี่ยไม่ต้องปลูกละปลูกเยอะไปละแล้วก็ฝั่งนี้หรอ ฝั่งนี้ผมปลูกทิวลิปได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวปลูกทิวลิปด้วยข้างบนเหมือนจะปลูกไม่ถึงนะ <laughs> ส่วนฟาร์มข้างล่างเนี่ยคนมันปลูกกันจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ยเอ่อแต่ไม่เป็นไร นิดหน่อยก็ก็ปลูกไปแล้วกันเนาะ ปีหน้านะครับก็น่าจะมีเยอะขึ้นแล้ว และทีเนี้ยเดี๋ยวเราได้ทิวลิปกับกัญชามาเว้ยอ่าพอได้ทิวลิปกับกัญชามาเลยใช่ไหมเราอาจจะไม่ต้องติ๊กก็ได้นะฮะเพราะว่าบ้านในเมืองเนี้ยเราแบบไม่ได้ต้องการให้เขาแบบเอ่อมีความสุขจากสินค้ามีค่าขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราจะส่งออกนะครับไปยังเมือง เมืองนี้เลยเมืองพีต้าเบเกอรี่นี้ข้างบนนะครับ เมืองเนี้ยไอ้ค่าความสุขเนี่ยมันก็จะเพิ่มอีกเว้ยทุกคน ก็เดี๋ยวผมเซตไว้นะฮะกัญชา สามพัน ดอกทิวลิป สามพัน ทีนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะพอปลูกกันเสร็จเนี่ยก็จะดึงมายังเมืองนี้และเมืองนี้ก็น่าจะมีความสุขเฉลี่ยมากขึ้นเว้ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะคุณผู้ชมดูดิตอนนี้ผลิตได้ หนึ่งพันสามสิบ นะฮะ ก็มีแนวโน้มว่า จะถึง หนึ่งพันห้าร้อย เปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วถึงเวลาจริงๆแล้วที่ผมบอกไปในเมื่อสอง part ที่แล้วนะฮะ เราจะไปสร้างเมืองเลี้ยงสัตว์เว้ย หลาย part แล้วเนี่ยกว่าจะได้ทำนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวกะว่าจะมาสร้างเมืองอยู่ตรงประมาณช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมอ่าผมตีเป็นล็อกๆไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวทำไกด์ซ้ายขวาไปหน่อย <laughs> เอาให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะสร้างไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันอ่าประมาณตรงนี้เรียบร้อย ทีนี้พอเรามาอยู่ไบโอมนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมก็เอ่อบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตจากโรงเลี้ยงสัตว์ฮะเอาอันนี้มาได้ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรด town hall นะฮะ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตจากโรงเลี้ยงสัตว์นะฮะอันนี้คือแบบสวยงามดีงามดีเลิศมากๆส่วนเมืองนี้นะฮะเราไม่สามารถขนของมาจากเมืองแห่งการเกษตรได้เว้ยก็เดี๋ยวค่อยๆไปดึงมาจากเมืองค้าทาสอีกทีนึงนะครับโอเครถมาไปแล้วเรียบร้อยก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีบ้านด้วยนะครับ บ้านเนี่ยเอาอยู่ตรงนี้ไปก่อนละกันเนาะสี่หลังนะฮะ จะได้แบบเอ่อไม่บ่นกันนะฮะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมีตรงนี้ผมอยากสร้างโกดังไว้นะครับทุกคนเอาไว้แบบเอ่อเก็บของที่แบบเวลาเขาส่งมาจากอีกเมืองนึงเนี่ยเอามาใส่โกดังนี้นะครับฝั่งตรงข้ามแบบใกล้ๆจริงๆอ่ะผมอยากทำโกดังใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้เข้าล็อกเนี่ยมันต้องเป็นโกดังใหญ่หนึ่งแล้วก็โกดังเล็กหนึ่งเนาะ แบบนี้จะเข้าล็อกมากกว่า เมืองนี้ก็มีอาหารเยอะอยู่นะครับ สามพัน ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อพื้นที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะทำบ้านแบบดีๆเลยฮะคุณผู้ชมสำหรับเมืองนี้นะเราอาจจะต้องมีสวนหน่อยอ่ะทุกคนเอ่อมีสวนนะครับแล้วก็ ทำต้นไม้ล้อมรอบแบบนี้ แบบนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันได้บัฟเยอะนะฮะทุกคนก็สวนเนี่ยระหว่างบ้านเนี่ยมันต้องมีสองสวนแบบนี้นะครับมันจะได้บัฟเยอะนะเห็นไหมว่าสวนเนี่ยมันบัฟบ้านถึงอยู่ถ้ามันมีสวนสองอันแต่ว่าต้นไม้เนี่ยต้องอยู่ข้างบ้านเว้ย เอ่ออยู่ข้างบ้านนะครับส่วนข้างหลังเนี่ย ผมแค่เอามาเติมให้มันแบบ เต็มๆขึ้นเฉยๆอะข้างหลังบ้านนี้มันอาจจะไม่ถึงส่วนข้างล่างเนี่ย ผมอาจจะต้องถอยมาหน่อยนะฮะทุกคน และทีนี้บ้านนี้เดี๋ยวสร้างมาก่อน สามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าสวยอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดถนนไปตรงๆเลย ส่วนตรงเนี้ยเอ่อตรงนี้นะครับต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วมันบัฟไม่ถึงละเห็นปะ เอ่ออาจจะแบบปล่อยเบลอไปเลยก็ได้นะครับตรงเนี้ยช่องนี้นะฮะหรือไม่ก็แบบว่าคุณผู้ชมแบบขยันก็อาจจะวางแบบพุ่มไม้ก็ได้นี่ไง เห็นไหมมีดอกไม้นะครับสวยๆวางไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยบ้านหลังที่สองนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้แพทเทิร์นเดิมฮะคุณผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะตรงล็อกหรือเปล่านะครับสำหรับเอ่อไซส์ห้าสิบคูณห้าสิบนะฮะเหมือนมันไม่ได้ตรงห้าสิบคูณห้าสิบนะฮะทุกคนมันตรงสี่สิบแปดคูณสี่สิบแปดอะไม่เป็นไรครับเอ่อได้อยู่ทีนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องคำนึงถึงรางน้ำด้วยนะครับที่ผมจะไปต่อมาจากบ่อน้ำข้างล่างเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปเลี้ยงสัตว์ในทะเลทรายเนี่ย เราต้องต่อรางน้ำไปด้วยนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยตรงนี้คิดว่าน่าจะไม่ต้องต่อไว้ทุกคนเดี๋ยวเราเอาฟาร์มปศุสัตว์มาก่อนทดลองทดลองวางเดี๋ยวนะ วางไม่ได้ <laughs> ไม่สามารถสร้างบนทะเลทรายได้เดี๋ยวก่อนทุกคนคือโอ้โหต้องไปแล้ววะคือแบบ มันต้องไปตั้งแต่ตอนเนี้ย เอางี้ครับคุณผู้ชมครับ คือเมืองเนี้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมหันหน้าลงข้างล่างก่อนดีกว่า เราค่อยไปต่อน้ำมาที่หลังอะ ตรงนี้พื้นที่มันเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเลี้ยงตรงนี้ก่อนแล้วกัน ซื้อแบบซื้อเมืองไปก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับ เออ จะรีบขึ้นทะเลทรายทำไม ในเมื่อเราลงข้างล่างได้นะฮะ ก็ไอ้บ้านสามหลังข้างบนเนี้ยผมปล่อยไปเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวด้านล่างนี้นะครับ ผมจะทำเป็นสวนความหนาสองชั้นแล้ว เออ สลับจากข้างบนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียงใหม่ เมื่อกี้เราไล่จากทางซ้ายไปใช่ไหม แล้วความกว้างเราเนี่ยมันเหมือนมันจะสั้นลงหนึ่งช่อง อ๋อ ห้าสิบคูณห้าสิบนี่แหละทุกคน ตรงนี้อาจจะเป็นรางน้ำไง เป็นช่องรางน้ำไว้ต่อลงทะเลทรายอ่ะ เออ ได้อยู่ ก็ให้เป็น ห้าสิบคูณห้าสิบ เหมือนเดิมครับทุกคน ก็ทางซ้ายหนึ่งช่อง ทางขวาหนึ่งช่อง ก็จะเหลือช่องแบบนี้นะฮะ สวยเลย และทีนี้ตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นแบบนี้ฮะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าผมข้ามมาฝั่งเนี้ย เป็นแบบเนี้ย บัฟมัน บัฟมันอาจจะไม่ถึงตรงนี้แล้วอ่ะ เออ คิดว่าอาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมัน ก็เดี๋ยวย้ายมาข้างล่างนี้แทนนะครับ ข้างบนนี้เดี๋ยวผม เอ่อ อาจจะต้องขยับสวนใหม่อ่ะ เพราะว่าไอ้สวนข้างล่างเนี้ยมัน มันเป็นดีไซน์ใหม่เนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันนะฮะ ก็ไหนๆอนาคตก็ต้องรื้อแล้ว รื้อตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็น่าจะดีกว่านะฮะทุกคน <laughs> มันจะได้แบบไม่ต้องมีบ้านเยอะเกินไปนะฮะ แล้วก็เมืองนี้นะครับ ก็จะต้องมีบริการด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโรงเตี๊ยมไว้ โรงเตี๊ยมก็ต้องการสวนเหมือนกัน แบบนี้เลยครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ สวนต้องเหยียบมาให้ตรงกับข้างล่าง เกือบไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามนู้น เดี๋ยวให้เป็นไอ้นี่ดีกว่าครับทุกคน โรงละคร อุ้ยเดี๋ยวก่อน พอดีเกิน โอ้โห พอดีเลย อาจจะเดินไกลหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ตรงนี้ติดต้นไม้ไว้นิดนึง อ่า ได้อยู่ เดี๋ยวเอาฟาร์มปศุสัตว์มา ฟาร์มปศุสัตว์เนี่ย ไอ้ตรงด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นถนนเนี่ย ก็คิดว่าอาจจะต้องแบบเว้นไว้เหมือนแบบเผื่อต่อรางน้ำหน่อยฮะคุณผู้ชม ให้ในทะเลทรายเนี่ยมันสามารถ เอ่อ มีรางน้ำแบบวิ่งผ่านได้ แล้วก็ข้างหลังนี้นะฮะ เดี๋ยวทำเผื่อทำเผื่อ สมมุติไว้ก่อนว่าแบบเมืองนี้เป็นทะเลทรายแล้วกันนะฮะ ก็อาจจะต้องเว้นข้างหลังนี้ไว้ด้วย เออ เพื่อให้แบบเหมือนต่อเป็นรางน้ำอะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าต่อแบบนี้ อุ้ยไม่ได้อะทุกคน นี่เห็นไหม มันแบบมันต้องติดกันหมดเลยอะทุกช่องอะ เออ ถ้าเกิดว่าติดกันทุกช่องใช่ปะ มันจะพอดีเป๊ะเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมีอะไรผิดพลาดนะฮะทุกคน มันเหลือหนึ่งช่องได้ยังไงอะ มัน มันไม่ควรเหลือหนึ่งช่องนะฮะ ทางขวา เออ มันต้องทางขวาหนึ่งช่อง ซ้ายหนึ่งช่องเป็นสองช่องแบบนี้ ได้อยู่ครับทุกคน <laughs> และทีเนี้ย เอ ผมว่าการเดินรางน้ำด้านหลังเนี่ยมันก็อาจจะเพียงพอทำให้ฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยมันสามารถสร้างได้เลยเว้ยผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะในทะเลทรายถ้าเกิดว่ามันสร้างไม่ได้เนี่ยก็ ค่อยหาวิธีแก้แค่นั้นแหละทุกคน <laughs> ค่อยหาวิธีแก้นะครับทำไมผมถึงอยากทำไซส์ห้าสิบคูณห้าสิบใช่ไหมเพราะว่าบริการส่งของเลยเว้ย เดี๋ยวเราจะมีรถเข็นนะฮะนี่บริการส่งของนะครับ เขาจะคอยเข็นของเก็บพวกเนื้อสัตว์ตรงนี้ให้นี่ไงเห็นไหมว่า work มันแบบมันพอดีเลยเว้ยเออไซส์ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับอาจจะกว้างออกไปนิดหน่อยนะฮะทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนตรงนี้มันต้องแบบ เว้นไว้หนึ่งช่องดีกว่าโอเค แบบนี้น่าจะพอดีถ้าเกิดว่าสร้างด่วน หมื่นสี่พัน เลยเหรอเกินไปว่ะทุกคน หมื่นสี่พัน มันมันใช้ของโคตรเยอะเลยอะก็เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ผมทุบอันนี้ทิ้งแล้วก็กดสร้างโกดังนะฮะแล้วก็เอา ศูนย์โลจิสติกมาเพิ่ม และทีนี้ผมก็จะไปสั่งของมาเพิ่มนะครับ เมืองนี้อากาศแบบไม่มีมลพิษเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์จากการแรงจูงใจค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ คิดว่าเนื้อสัตว์เราจะได้ เบิ่มๆแล้วเว้ยทุกคน การ์ดไม่พออ่ะขาดสี่ใบอ่ะเดี๋ยวไปซื้อมาแล้วกัน ผมไม่กดสร้างด่วนแล้ว <laughs> เงินไม่มีนะครับเอ่อต้นไม้ก็ต้องตัดด้วยอ่ะเวลาเราสร้างด่วนเนี่ยมันมันน่าจะรวมค่าตัดต้นไม้ด้วยมั้งทุกคน ไม่ไม่รวมนี่หว่า ฝั่งนี้เหมือนแบบราคาเท่ากันเลยนะ ทั้งๆที่แบบต้นไม้ฝั่งนี้น้อยกว่านะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เมืองนี้เริ่ม มีของเข้ามาแล้วนะฮะบ้านก็เริ่มอัปเกรดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่า setting นานมากกว่าจะเซตโยงของจากเมืองนู้นมาเมืองนี้เสร็จเนี่ยส่วนตอนนี้นะครับเราได้วัวเลยเว้ยทุกคนเอ๊ฟาร์มวัวฟาร์มแรกของเรานะฮะ ฟาร์มขวามือเนี่ยจริงๆแล้วผมกดสร้างด่วนได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมกดสร้างด่วนมาตอนนี้ เอ่อเงินผมจะหมดนะฮะจริงๆผมอาจจะรอได้ไม่ต้องรีบนะฮะแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำอ่ะตลาดเว้ย เดี๋ยวทำตลาดมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะต้องมีอันนี้ด้วยฮะ ตัวยุ้งฉางอ่ะ ยุ้งฉางเนี่ยมันจะ buff ฟาร์มปศุสัตว์ใช่ไหม ก็หันหน้าเข้ากับตรงนี้เลยเว้ยทุกคน หันหน้าให้เข้ากับโรงบริการส่งของนะครับส่วนตลาดเนี่ยผมอาจจะมีซ้ายขวานะครับ เอออาจจะแบบกดสร้างด่วนได้ มันไม่แพงนะครับตลาด ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคนที่ดูแลสัตว์คอกนี้เขาอยู่ไหน ก็คนนี้นะครับเดินอยู่ด้านหลังนะฮะไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวขอติดตามชีวิตคนนี้หน่อย ย้ายทรัพยากรทำงานที่ปศุสัตว์ ไปทำอะไรอ่ะเหมือนเขาจะย้ายของนะครับทุกคน อันนี้ผมเร่งความเร็วระดับห้านะมันอาจจะดูกระตุกไปหน่อยนะฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าเร่งระดับสี่เนี่ยมันอาจจะกระตุกน้อยลงโอเคเดี๋ยวเอาการ์ดนี้มา ลงมาแล้วนะครับระดับห้าเลยดีกว่า รีบ ไม่มาทำงานเลยฮะ น่าจะเป็นเพราะว่าแบบเออ ไอ้วัวเนี่ยมันยังไม่เต็มคอกนะครับ เนี่ยผมเซตไว้นะครับว่าให้ค่าวัวก็ต่อเมื่อมีความจุเนี่ยเต็มฟาร์มฮะ ก็ตอนนี้สิบสี่แล้ว โอเค มาเชือดแล้วนะครับ เอามีดเชือดก็ได้นะ <laughs> ถ้าไม่ต้องถึงกับเอาธนูมายิงฮะคุณผู้ชม โหบอกเลยได้ทั้งหนัง ได้ทั้งนม และแถมยังได้เนื้ออีกอ่ะ โหดีจะจัด เฮ้ยแบบนี้ไม่ต้องเลี้ยงแกะก็ได้เนาะ เราเอาหนังมาทำไอ้นี่ก็ได้ฮะคุณผู้ชมทำเสื้อเนาะ เออ เปลี่ยนจากระบบแกะมาเป็นระบบวัว ทำเสื้อจากหนังวัวแทนละกันเนาะ มาเดี๋ยวผมเอาเป็นว่ากดสร้างด่วนให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ จะได้เห็นภาพรวม เออ ยุ้งฉางด้วย สวย ทีนี้นะครับ บ้านเนี่ยข้างบนเนี้ย เดี๋ยวในอนาคตใช่ไหม พออัปเกรดสูงเนี่ย มันจะมีทั้งหมด เจ็ด คน เจ็ด คน สามหลัง ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็น่าจะเพียงพอนะ ตรงนี้มันใช้แค่ แปด คนเองฮะ คุณผู้ชมเห็นไหม เออ ใช้แค่ แปด คนนะ ต่อเวิร์กนี้นะครับ ไม่รู้เอาบ้านมาทำไมตั้งแบบ สาม หลังตรงนี้นะครับ เออ มันแบบ เออ ต่อหนึ่งโซนเนี่ย มันไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้น แต่ตอนนี้ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ คือผมต้องเอาตลาดออกไว้ แล้วก็ต้องทำโกดังเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เก็บหนังนะฮะทุกคน คือมันไม่มีที่เก็บหนังเลยเว้ยตรงนี้ <laughs> ลืมสร้าง เอาโกดังขนาดใหญ่มานะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถแบบทำได้อีกหนึ่งโรงนะ เอาละฮะคุณผู้ชมครับ สำหรับ part นี้นะฮะ เดี๋ยวจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับ เอ่อ ฟาร์มโคนมของเรา แล้วก็เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ย เราน่าจะเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมแบบเต็มรูปแบบแล้วเว้ย น่าจะได้ลองสร้างแบบพวกระบบไฟฟ้ากันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ บ๊ายบาย เจอกัน